ณภัทรอัครคำ นายธีรศักดิ์สร้อยแสง นายณภัทรปานจันทร์ นายณัฐชัยวัฒสุมาน นายกิติภพสาบุตร เด็กชายกิติศักดิ์ไพรวัน เด็กชายณัฐพันธ์สอยดาว นายปรัชญารักศรีสวัสดิ์ นายอนุภาพแย้มอรุณ นายวีรชัยคงกลิ่น นายประกรณ์แพร่อัมพา นายรวิพาสนิ่มนวล นายพรพิมายจีนแดง นายภูวนัยห่อมา นายธนพลแก้ววงวาน นายณัฐพัฒน์ชุ่มเชื้อ เด็กชายอลงกตจุอ่อน นายภัทรพลหัวใจเพชร นายสุภวัฒน์ยอดอิน นายอมรเทพเอี่ยมแก้ว นายปรีดาพงษ์ประวัติ นายวายุจันทร นายชนาทิพย์ชาญสาริกิจ นายเอ นายปรพีอินจีน เด็กชายชัยวัฒน์จันแย้ม เด็กชายณัชพลภูเข็น เด็กชายนรินทร์ฮวกศรี เด็กชายอภิรักษ์วัชวงศ์ นายกฤตัตตรียภาพ นายเจษฎาสร้อยจำปา นายรพีพัฒน์หุ่นเฮง นายเตวิท นายธันวาช่างศรีดา นายเพชรรายุทธแก้วกระจ่าง นายสุวัฒน์เทินสะเกต นายเอกวิทย์วัดไพรุณ นายสุภกรทรัพย์อยู่ นายณัฐพงศ์สุขสม นางสาวอจินดารัตน์จุ้ยนิ่ม นางสาวพราวชนิดตะก้อง นางสาววันวสาสาลีสาย นางสาวทิพรัตน์ผู้เปลี่ยน เด็กหญิงมุทิตาคมขำ นางสาวสรัญญาลิ้มสุวรรณ นางสาวสศิธรโสภา นางสาวอนิชาสอนสวรรค์ นางสาวเปมิกาโพวิไล นางสาวสโรชาคำสัตย์ นางสาวอธิสรามนตรี นางสาวสายทานเลือกนอก นางสาวพลอยนิสาจรันทรัพย์ นางสาวประภาวีชัยองอาจ เด็กหญิงปิยการนิธากร เด็กหญิงพรพิมลผู้ภักดี นางสาววิภวานีเปตพันธ์ นางสาวจารุวรรณอ่อนมั่ง นางสาวณัฐิกาทรัพย์อิน นางสาวปณิสราหลวงพิทักษ์ นางสาวสิทธินีสมคุณ นางสาวกัญญาณัฐจันบาง นางสาวทันชนกแป้นสุวรรณ นางสาวปรางวลัยเตชะระ นางสาววรการบานจิต นางสาวประภาวดีรอดเกิด เด็กหญิงวดีวิรัติยะ เด็กหญิงปรัชญาพรปิ่นแก้ว เด็กหญิงสุนิสารุมฉิมพลี นางสาววันวิสาโสภา เด็กหญิงกันนิกามีใหญ่ นางสาวณัฐิยาศรีไพบูลย์ นางสาวทักษิณาศรีอ่อน เด็กหญิงวิภาพรพุทธาศรี นางสาวชิดชนกเรืองอรัญ นางสาวสุพรรษาบุญนาค และนางสาวอริยาอุสาหะ
ดิฉันนางสุภาพร ไพพิจิตร ตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนเทศบาลสองวัดบ้านโป่ง ขออนุญาตอ่านรายนามนักเรียนที่จบการศึกษาระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ประจำปีการ